นะคะจะมีทั้งหมด 6 สารสกัดอยู่ในแคปซูลสีชมพูเรียบร้อยแล้ว สูตรตอนกลางคืนจะเป็นแคปซูลสีชมพูจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างเรามาดูกัน ตัวแรกคือ Collagen dipeptide เป็น Collagen โมเลกุลที่เล็กที่สุด ดูดซึมไวที่สุดและเห็นผลเร็วที่สุดนะคะ ต่อมานะคะ HACP High Advanced Collagen เขาจะช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยกระตุ้นการสร้าง hyaluronic acid ตัวนี้เป็น Collagen ที่ได้รับงานวิจัยจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะ ต่อมานะคะมีทั้งไตรเปปไทด์ไดเปปไทด์นะ และต่อมาเลยก็คือเรายังมีตัวอาหารผิวอีกตัวหนึ่งก็คือวิตามิน E วิตามิน E ตัวนี้นะคะเขาจะช่วยดักจับอนุมูลอิสระ เพิ่มความชุ่มชื้นลดริ้วรอยได้ด้วย ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่ทำให้ผิวนุ่มลื่นทั้งตัวเลยก็คือตัว Light Ceramide เพราะตัวนี้เขาเป็นเกราะป้องกันผิวกักเก็บความชุ่มชื้นใต้ผิวได้ดีมากๆเลย ตัว niacinamide นะคะ ตัวนี้ช่วยปรับสมดุลน้ำใต้ผิวลด การทำงานของต่อมไขมัน ใครทานตัวนี้ก็จะรู้สึกเลยว่าผิวเราเนี่ยดูเหมือนจะมันน้อยลงตัว Acerola Cherry Acerola Cherry เนี่ยวิตามินซีสูงมากนะ สูงกว่าวิตามินซีทั่วไปเนี่ยประมาณ 250 เท่าเลย ตัวนี้จะช่วยเพิ่มในเรื่องของภูมิคุ้มกันและช่วยดูแลผิวพรรณให้สดใสด้วย เพราะฉะนั้นนี่คือทั้งหมดเลย ทั้งหมด 6 สารสกัดอยู่ในแคปซูลสีชมพูเรียบร้อยแล้ว